สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องยายาว Channel จะพาทุกคนมาทำเมนูแกงผักโขมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปในครกค่ะ หั่นตะไคร้ค่ะ หอมกระเทียมนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้ตำให้ละเอียดได้ง่ายค่ะ หั่นข่าค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ พริกใกล้ละเอียดแล้วใส่ปลาย่างลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ปลาย่างตัวเล็กนะคะ กรอบมากค่ะ ตำละเอียดง่ายมาก แล้วก็ปลาร้าใส่ตำไปด้วยกันค่ะ ปลาร้ายาวก็ใช้ปลาร้าตัวเล็กนะคะ เพื่อที่เราตำแล้วจะได้ไม่มีก้างค่ะ ละเอียดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ล้างน้ำครกใส่ไปด้วยนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักโขมที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ คนจนผักโขมยุบตัวนะคะ แล้วก็หั่นผักชีลาวใส่ไปเพื่อความหอมค่ะ สุกง่ายนะคะ ผักโขม ทำง่ายมาก หรือจะแกงใส่ไข่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ปลาย่างก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าเค็มแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงผักโขมของเราค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้อร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ชามค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูแกงผักโขมง่ายๆ ราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องยายาว Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายาวค่ะ ขอบคุณ